มีตัวฟาร์มไม่ถนัดทำไมไม่บอก จะได้ฟาร์มเอง เชื่อใจบ้าล่ะแพลตินัมฟาร์มเลยนะ
ใจเย็น
หลอนเลยนะ บอกเลย
เห็นเขาบอกกันว่าอะไรนะแรงไอเนี่ย จะแรงอะไรนะแบบ
แรงอะไรคะ
แรงโกจะเล่นยากกว่าแรงคอนเห็นเขาว่ากัน
มันไม่ได้เล่นยากเพราะคนเก่งมันเล่นยากเพราะคนเขาเล่นไม่เป็นก็ต้องทำใจ
อืม
โอ้โหนี่ก็ยิงไม่หยุด นี่ก็ยิงไม่หยุดเลย เอ้ย
เอาละเออถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน
เออเออ เออ เออ วิ่งดิครับรออะไรอ่ะ
ถอยก่อนเพื่อนผมจะตายแล้ว
เออไหนบอกว่าจริงจังไงพี่ตามทำไมมันกล้า เดี๋ยว อ่ะพี่ตาม เลทจัดเลยนะ นี่แหละ ของดีเลยฮะ
จริงจังเกมมิ่ง <laughs>
เจ็ดร้อยแปด
นาตาย่าวิ่งขึ้นมาแล้วนะระวัง เออยังอยู่ล่าง
เออโจ๊กมาโจ๊กมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาถอยเลย ระวัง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 มันมาเยอะ
โอ้โห โอ้โหแม่งฉีดฉีดแม่งฉีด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 
แทงแทงนี่ตีแทงนี่
ฉีดตายเลยครับ
ตีแทงนี่
เอาแล้วทำไมทำไมโลมได้อ่ะ
ตีมันตีมัน เออนั่นแหละสวย
ฟาดฟาดมาเข้าข้างหลัง เอ้าทำไมไม่โดนอ่ะให้พี่ตามฆ่าก็ได้อ่ะ
เออ
เห็นอยากได้จัด เห็นอยากได้จัด
<laughs>
เอาพี่ตามไปไหนมาแทงให้ผมก่อน
มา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 ตีมังกร
อ้าวแล้วทำไมซันดิดวิ่งไกลจัง
มันอยู่พุ่มหญ้านะ ระวัง
โอ้ยทำไมมึงยิงโดนกูวะ อ๋ออ๋ออ๋อทำไมปิงอ่ะ
ผมก็เป็นเหมือนกัน เดินไม่ตามมันเดินเดินไม่ได้ดั่งใจ
อุ้ย
เอาดิเนี่ยโจ๊กพี่ อ่า
เดี๋ยวเพนมันมาดิเพนมันมาดิ
อ่า
โอ้ปิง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 
ซอยป้อมยิกๆไปทีละนิดก็พอละ
ต่อแล้วไปแล้วจ้า อ้าวเก็บเลือดได้ต่อเลย
ทำไมมันปิงปิงวะ ห้าสิบเองนะ ถอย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 
โอ้ เออนั่นแหละต้องเด้งไปเรื่อยๆเก็บตังค์เด้งไปเรื่อยๆ
<laughs>
เก็บเลือดเด้งไปเรื่อยๆ
โดด
เออนั่นแหละจะได้โจ๊กอ้าวปีก หาย
ไม่ได้เลยอะ
เอ้า
อืม
เอ้า โอ้ อัพของพี่เวนเอ้ย ว่าแล้วทำไมยิงช้าจัง
อัพอัพรองเท้าตามสถานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ จะไปออกโชริเคน
อ๋อ
อืม
จะไปออกดูดเลือดเฉยเลย
กันกลางด้วยนะ มามังกรดีกว่า นี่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 คิวเลนอยู่นี่ ผมไล่มันก่อน
อืม
โอ้โหตัวมังกรเขา
นอนไปย่าอยู่นะ
เนี่ยเต่าสียิง
อืม ซอยป้อมทีนี้ก็พอละ เอาเลยตีมาเลยมันไม่มีที่หนีแล้ว ตีมาเลย เรียบมันโลแล้วมันไม่กล้าสู้แล้วตีป้อมเลย เดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวผมแทง
ทำไมไม่ยอมยิงป้อมวะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแทงให้ โอเค ทำไมมันดูปิงๆกันตรงเนี้ย
เออมันเดินลอย
มันเดินแบบไม่ได้ดั่งใจเลย เดินทีเหมือนเดินทะลุอะ
ๆคุณน้อยคุณน้อยขึ้นบนคุณน้อย
โจกโจกมาโจกมาโจกมา
นาตาย่านาตาย่าอยู่นี่ฉีดเหรอมึงฉีดเพื่อนกูอ่ะฉีดเพื่อนกูอ่ะโอ้โหไม่
อือหือ
carry แม่งเล่นเป็น roam เลย carry แม่งซับไม่หยุดเลยอ่ะ
เอาเลยตีป้อมเลยมันมาไม่ได้ตีป้อมเลย รอคลิปมารอคลิปมาตีป้อมตีป้อม
กลางหัว
คูณบนคูณ คุ้มไหมเนี่ยแม่งได้ต้องเอากลางแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลือดผมมันโล โอ้ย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  ตายฟรีเลย ซอยเออซอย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 
โอ้โหโอ้โห
เอาอเลน
เออพี่ตามอันตีดิพี่ตาม
บิน บินบิน
โอ้โห
พุ่งพุ่งเออเลนล่างเลนล่างวิ่งไปเลนล่างเลย
ไปตีกลาง
เออไม่ไม่ไม่
ไปตีกลางคน
ไปล่างเลยไปล่างเลยไปล่างเลย
ไปตีกลางดันเป็นคีปคนนึง
เดี๋ยวผมเคลียร์เอง
ตอนนี้ไปทันอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราเอากลางอีกรอบนึง การบนเลยนะ มามังกรดีกว่า
A little happiness goes a long way.
บนไหมบนไหม คิวเลนมาคิวเลนมา
เห็นอยู่
คิวเลนมา ใจกรรมเลย
โอ้ยมึงก็เลิกยุ่งกับกูสักทีเฮ้ยเทนเนี่ยมึงตายเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
นาตยาเลือดรู
<laughs> อ้าว ออกเปิดตาเหรอ ออกเปิดตาทำไม
เอาก็เปิดตาเอาคลิปดูคิวเลนไง
ไม่ ไม่ดูคิวเลนนะไม่ดูมาถึงก็ตายแล้วไม่ต้องดูหรอก
ไม่ผมใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้
กดเปลี่ยนได้ไม่ต้องขายนะ
จะเอาเป็นอะไรอะล้างเหรอ
ล้างออกล้างเจอเทนเขียนนะ เจอนาตาย่ายิงเงี้ย สโลนาตาย่า
มันจะมองหาคิวเลนไม่เจอ
เรียบร้อยกัน
ไม่เป็นไร กว่าจะเห็นก็ตายแล้ว
อืมนั่นน่ะสิ
จัดการมันเพื่อน มานี่ ไปไหน เอา เอา ไป
อืม เก็บงานเหรอจ๊ะ เก็บงานเหรอจ๊ะคิวเลนเก็บงานเหรอจ๊ะ
สวย สวย
ไปละครับ
ตีเออ ซอยป้อมต่อเลย ห้าวยันไหนวะ
ตายห่า ตายห่าไปดิ ได้อะไรไม่ได้นั่นไม่ได้เพื่ออะไรเนี่ย
อืม
ได้ความตาย
อะไรอะไร
อืม
รักกับพี่ได้น้อง
อ้าวอย่าแตกอย่าแตก
ถอยดีกว่าเพื่อน ถอยดีกว่า
เอาไปพี่ตาม
no
เรามังกรดีกว่าปะ นาตาญาติอยู่เหรียญบนนะ เอา เอาอ้อมดักมัน เนี่ยคิวเลนเนี่ย
โอ้ยตาย จะมีคนหยุดมา
อืม
โอ้
เลย
ย
ไม่ได้กดล้างเหรอ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> ไม่ได้ กดล้าง
อืม
โทษทีมันแบบ
อืม
มันชุลมุนเกินอะทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้
<laughs>
เอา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 เกมค้าง ปิงร้อยกว่าเลยเนี่ย ปิงแดงแล้วเพื่อน ไปไหนไม่รอดแล้ว
ว่าอ่าอ่าอ่า
ไปไปอยู่ทำอะไรคุณถอยเลยแต่เพื่อนเพื่อนตายจะได้ตายคนเดียว
ไปละ
เคลียร์คลิปก่อน คิวเลนคิวเลนหน่อยคิวเลนนะ เอ้ย
ตายกล้วย
ตายตายแน่ซานิส
ทำไม ทำไม
เอาทำไมปิงวะ
เนี่ยได้ตลอดเลย
ปิงอ่ะโอ้อะไรวะ
แย่งคิวใช่กำลังสงสัยอยู่ ว่าถ้าเห็นเห็นป่าคิดว่าน่าจะได้แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องตามก็ได้ โอ้ยกล้วยไม่ต้องสนใจคิวหรอก
เอา
อะไรวะกูมายืนเฉยๆกูยังไม่ได้ตีมึงเลย ไอ้ Dark Slayer ปัญญา
ถอยก่อนถอยถอยถอยออกก่อนแล้วก็เดินเข้ามาใหม่ มันจะได้เปลี่ยนตัว
ทำไมล้าทุกอย่างเลยล่ะเราอ่ะ เพื่อนไม่ได้ตังค์แล้วเนี่ยทำอย่างนี้
โอ้ยเทหลัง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 
โอ้ ถอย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 คุณไปช่วยเพื่อนหน่อยคุณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปรับเพื่อนหน่อย
กำลังไปครับ ผมรักเป็นคนที่รักเพื่อนมากมากเลย
อ้าวถอยดิเพื่อนเขาถึงบ้านหมดแล้ว
มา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  ต่อต่อต่อ
ไปไล่บนไปไล่บน
ต่อเลยต่อเลย
ต่อแล้ว
บนปล่อยปล่อยบนปล่อยเอากลางเลย
ทำไมปล่อยบนล่ะ
เราเล่เราเน้น
เกิดมาผมมาตายคนแรก
เราเน้นจบตีป้อมเลย
ผมไม่ได้สนใจพวกเรา น่ะมันคุ้มไหมล่ะ อย่าทำถอยได้ถอย เชื่อผมดี
ไปไปไปถอยไปก่อน
ไปละครับ
เข้าเข้า
เห็นไหมเขาต้องกันนายตรงนั้น อย่างเงี้ยง่าย
จะดันเหรอ มันดันดีจังวะ ผมดันล่างนะ
เราเป็นแท้งเราไปทันทำไม เราไม่ต้องไปดัน
คิวเลนมาเพื่อน
อืมปิง
อย่างนี้แหละ
โดนหลังแตก
เอาเข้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 าตีป้อม
อ้าวตายเลยอย่างเงี้ย ไปไหนอ่ะ
ดับเบิลคิวก่อน
ตีมันตี
ไปแล้ว
ตายครับ
มันตีมัน
ตายแล้ว
สวย ตีป้อมเลย จบแล้ว
ตีคนนี่แหละไปตีทำไมละป้อม อืมนี่ต้องชัตดาวน์ด้วย
อืม เมตีป้อมนะครับตอนนี้เมกระแทงตีป้อมหวดป้อม
เมตีป้อม เมตีป้อมกระแทง
หวดป้อมนะครับหวดป้อมหวดป้อม
เรียบร้อย
บ๊ายบายครับ
โอเคครับ
อ้าว
หากใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะฮะ
คุณไปแล้วเหรอ
สี่ทุ่มแล้วครับไปแล้วครับโดนแม่ด่า
นุ่นแม่ดา
โอเคโอเคคุณฝันดีครับหำ
ครับ ลง เอ็ม วี พี
จะไม่เอ็มได้ไงอ่ะโอเคฝันดีคุณน้อย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ค่ะ
เอ๊ะ เอ็ม วี พี ด้วยเหรอ?